สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Rock นะครับ มายืนอยู่หน้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนๆนะอ่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดกล่อง gem shard box นะครับจำนวน ห้าสิบ กล่องด้วยกันอ่าจากที่บอกเพื่อนๆเนาะอยากจะหามา หนึ่งร้อย กล่องนะครับ หาไม่ทันนะครับ วิ่งตอนนี้ก็คงจะไม่ไหวนะครับ <laughs> ไปถอยจากเมกาแลนด์มาเสริมเพิ่มเติมนะได้มาทั้งหมด ห้าสิบ กล่องด้วยกันนะครับ นอกจากทำการเปิดนะเพื่อนนะ ผมจะมาคำนวณให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยว่า เฮ้ย เปิดเนี่ยกำไรหรือขาดทุน ปัจจุบันราคา gem แต่ละเม็ดเนี่ยนะครับ แต่ละ shard เนี่ย แต่ละเศษเนี่ย มันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กันอ่าเพื่อนๆจะได้อัปเดตราคาตามกันไปด้วยนะครับ คลิปนี้นอกจากมาดูว่า Crypto Rock จะขาดทุนหรือว่ากำไรนะ เพื่อนๆยังได้เห็นราคาเนาะของราคาเศษ gem ว่าเออปัจจุบันเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทีละ สิบสอง เศษ นะครับ มาจากการที่มันมีทั้งหมด สิบสองอ่าประเภทของเศษ gem นะ ไม่มีเศษ blue diamond นะเพื่อนนะ blue diamond รวมกันไม่ได้นะ ซื้อเม็ดเต็มเท่านั้น ราคาปัจจุบันเท่าไหร่เออผมไม่ได้ไปสังเกตเหมือนกันนะ ไม่ได้ไปดูราคานะ น่าจะหลักหลายหมื่นจนถึงแสนนะ เออ ไม่ได้เช็คราคาเหมือนกันนะครับ <coughs> ที่เป็นเศษ gem นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง เศษ ผมจะเปิดทีละ สิบสอง ส่วนที่เหลือจะเปิด ให้หมดไปนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ผมมีเครื่องมือนะครับในการเขานับจำนวนแบบเรียบร้อยแล้วนะครับทำอะไรมักจะ real time นะไม่ตัดต่อนะครับ โอเคเพื่อนๆอ่ะมากันเลยฮะ อ่าทีละ สิบสอง นะครับ โอเคนะครับ transaction เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้มูลค่าคือเพื่อนๆจะทำอะไรอ่ะ อาจจะต้องรีบทำหนึ่งคือครับมันขึ้น ตอนนี้ transaction หนึ่งคือ หนึ่ง บาทแล้วนะนะครับ แต่พูดอย่างนี้ผมก็แหมไม่ได้นะ ถ้าเกิดครับมันลงนะครับเออเดี๋ยวเพื่อนๆจะมาว่าผมเอา นะครับ แต่ตอนนี้คือเพื่อนๆเปิด กล่อง gem นะครับหนึ่งกล่อง นอกจากค่ากุญแจเพื่อนๆมีค่าอะไร ค่า transaction นะ ตกประมาณ หนึ่ง บาทหน่อยๆนะครับอ่ะไปเลยครับ Onyx นะฮะ อ่ะโอเคไปต่อ อ่า Topaz นะครับ Amber อ่า Emerald นะฮะ Emerald Emerald อ่าโอเค Amber อ่า Amethyst ที่ผมต้องการนะครับ Pearl นะฮะ Pearl อีกแล้วอ่ะไปต่อ Aquamarine เออ Aquamarine นี่เป็นอะไรที่ผมแบบเซอร์ไพรส์นิดๆนะนะครับอ่า Topaz คือ Aquamarine เนี่ยมันมีมูลค่าต่ำที่สุดนะครับในบรรดาที่เรียกว่า gem ในระดับเลเวลเดียวกันระดับ rare นะมา Amber นะฮะ Amber สามแล้วอ่ะนะครับไปกันต่อสิบสองกล่องถัดไปครับเพื่อนๆเรียกว่าเอ่อออกหมดแล้วนะยกเว้นแสงสีทองนะครับเราได้เลเวลเอ่อเมื่อกี้ได้ตัว Emerald เนาะเออที่เป็นระดับ Epic มานะครับไปกันต่อครับเพื่อนๆจะมาไหมแสงสีทองอะห้าสิบกล่องจะไหวไหมเนี่ย อ่ะ Amber นะฮะเพราะถ้าไม่ได้แสงทองนะโอกาสขาดทุนสูงมากนะครับ Jade นะอ่า Aquamarine Jade นะครับ Jade อีกแล้วอ่า Topaz มันไม่มีแสงทองให้มาชื่นใจนะเพื่อน <laughs> อ่า Jade มารัวๆเลยนะฮะตาม Amber มาติดๆแล้วอ่า Amethyst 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 โอเคสองเศษแล้วนะอเมนะ Onyx นะครับ Jade นะฮะโอ้ผมก็ลืมเนาะลืมเอาสถิติของน้องแบมมาเทียบนะเออนะฮะเดี๋ยวอืมนะครับแหมลืมเลยลืมเลยนะอ่ะเพื่อนๆตอนนี้นะออก Emerald อย่างเดียวนะ <laughs> ที่เป็นระดับ Epic นะครับส่งมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเออนะอ่ะไปกันที่อีกสิบสองกล่องฮะลุยครับถ้าไม่ได้ Diamond คือถึงแม้จะได้ Diamond นะคนก็ไม่ค่อยซื้อนะไม่ค่อยใช้กันอะ Diamond มันต้องอเล็กนะเพื่อนๆเอออเล็กต้องมาเอาตรงอ่ะ Topaz ก็ยังดีนะพอได้พอได้อืมต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ Amber นะฮะ <coughs> อ่าโอ้ Amethyst สี่เลยเพื่อนๆใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่สี่สิบบาทเลยนะเออ Jade นะ อ่า Topaz Topaz ก็ถือว่าเป็นราคารองลงมานะจาก Amethyst นะนะครับสุดท้ายคือ Aquamarine อ่าในเลเวลเดียวกันนะ อ่า Aquamarine อ่าม่วงม่วงจะไม่มาเพิ่มเลยเหรอฮะ <laughs> ครับหรือทองอะไรเงี้ยฮะ <laughs> จะไม่มาเลยใช่ไหม ม่วงน้อยไปหน่อยนะเออ อ่ะก็จะได้เห็นภาพนะเพื่อนๆนะว่าการทำอย่างนี้มันมีความเสี่ยงเรียกว่า <laughs> สถิติอาจจะไม่จริงเสมอไปนะตาม white paper อะไรเงี้ยนะ อ่ะเจ็ดเจ็ดนะฮะ อ่ะโอเคเพื่อนๆตอนนี้ Amber แปด Pearl สาม Jade เจ็ด Onyx สี่ Amethyst สี่ชิ้น Aquamarine สาม Topaz หกนะแล้วก็ Emerald หนึ่งนะครับไปกันต่อครับเพื่อนๆรัวเลยสิบสี่กล่องฮะ ไปครับ อ่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ช่วยข้าด้วยฮะ อุ้ย มาแล้วสีทอง <laughs> นะครับ อ่ะนะครับก็ยังดีนะถึงจะไม่ใช่ Alexandrite นะเป็น Diamond นะฮะอืมโอเคครับ Onyx นะฮะ Onyx นะฮะมารัวๆเลย Pearl ครับ Onyx ฮะโอ้โหทองปุ๊บนี่ common มาปั๊บเรียงกันมาเป็นตับ อ่า Topaz โอ้ Topaz ผมได้เยอะเนาะอืม ราคานี่ก็ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดๆนะเออผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดๆกับตัว Topaz นะ อ่ะ Onyx ฮะ พอดีไม่ได้เล่นสายนี้เพื่อนๆเออเลยไม่รู้ราคากลางมันนะอืม อ่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เออ Amethyst หาอยู่เลยเพื่อนๆ Amber ทองอีกสักอันหรือม่วงอีกสักอันได้ไหมนะครับ อืมมารัวเลยมารัวเลยนะ อ่า Jade นะฮะ Pearl อุ้ย โอเคนะเนี่ย เออ มัน มัน มันโอเคตรงที่ตอนนี้ Amethyst ผมได้มาหกเศษแล้วนะ นะครับ อีกสี่เศษนี่รวมนี่ จับปั้นเม็ดเลยนะครับ อ่ะ หมดพอดี หมดพอดี อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะรวมให้เพื่อนๆเห็นนะครับ จาก Excel sheet นี้ฮะ ผมขอสรุปจำนวนลงไปก่อนนะ นะครับ ก็คือตัว Amber นะ ผมได้เก้าฮะ นะครับ ตัว Pearl ผมได้หกฮะ ตัว Jade ผมได้แปดนะครับ แล้วก็ตัว Onyx ผมได้เก้าเศษนะครับ Amethyst ผมได้หก Aquamarine ผมได้สามนะฮะ Topaz ได้เจ็ดนะครับ แล้วก็ Sapphire ไม่ได้เลยนะฮะ เออ เรียกว่าระดับ Epic ได้มาอันเดียวคือ Emerald ฮะ คือหนึ่งเศษนะครับ แล้วก็ไปได้ตัว Diamond เลยหนึ่งนะฮะ อ่ะ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้เราจะทำการคูณนะเพื่อนนะ จำนวนชิ้น คูณกับ ราคาเป็น เป็นบาทแล้วกันเนาะ เออ เพราะว่าสุดท้ายผมคิดเป็นบาท อ่ะ โอเค อ่า error ทำไม error ฮะ อ๋อ เดี๋ยวก่อน จึ๊บ จึ๊บ อ่า โอเค อ่ะ โอเคครับ เรามารวม total summary กันนะครับ ตรงนี้นะ ซัมมาเลยฮะ เออ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าเก้า พอดีเลย นะครับ นี่คือราคามูลค่าของเจมที่ผมเปิดได้นะ อันนี้ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์นี้นะ คอลัมน์ E ตรงนี้นะ นะครับ เป็นคอลัมน์ราคาของ เมกาแลนด์ที่ผมหามาในราคาที่มันต่ำที่สุด เออ ตอนนี้ราคาที่ต่ำที่สุดในเมกาแลนด์ขายกันอยู่ที่ราคาประมาณนี้ ราคาหน่วยเป็นลูมินะครับ หน่วยเป็นลูมิ เอ่อ ผมอยากจะบอกว่า Amethyst เนี่ยเศษหนึ่ง สี่จุดเจ็ดห้า อ่ะ ผมขอพูดอนุญาตพูดเฉพาะที่มันเป็นไฮไลท์นะ Amethyst เนี่ยราคาดีดเลยในเลเวลเดียวกัน นั่นคือ สี่จุดเจ็ดห้า ลูมิ นะครับ เกือบ ห้า ลูมิ เออ เศษหนึ่งนะ นั่นคือ สิบ บาท <coughs> นะครับ สาย Chaos ใช้เยอะ Pandora ใช้ได้ในหลายๆ monster เพราะฉะนั้นเป็นยอดฮิตยอดนิยม เรียกว่าเป็นตัวพื้นฐานตัวทีเด็ดเลยทีเดียวนะครับ ราคาเลยแพงหน่อย สี่จุดเจ็ดห้า ลูมินะครับ รองลงมาคือ Topaz อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลูมิฮะ นะครับ แล้วก็ Aquamarine ต่ำสุดเลยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด เออ ซึ่งอันนี้ผม เซอร์ไพรส์นิดนึง นิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่ะอาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะสายน้ำแข็งเนาะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายค้อนอ่ะไปตี Magma Golem อ่ะ Terra Golem อะไรพวกนี้มากกว่า นะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เออ ราคาเลยต่ำนะ ค่อนข้างต่ำนะ อยู่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ แล้วก็ ตัว Emerald เพื่อนๆ อันเนี้ยต่ำสุดเลย หนึ่งจุดห้า ลูมิ โอ้โห แล้วผมนั้นเปิดได้ด้วยนะครับ ส่วน Sapphire อ่านะฮะนะครับ ซึ่งเป็นสายดูดเลือดอืมนะฮะกับสาย Ruby นะครับ สายไฟนะนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ลูมิ จะว่าไปนะเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนสังเกตนะ Amethyst แพงกว่าระดับ Epic นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าอย่าง Ruby เนี่ยมันมันมีอย่างราคาอย่างเงี้ยอยู่ไม่กี่เม็ดหรอกเออในเมกาแลนด์นะครับ ที่เหลือมันจะเริ่มโดดไปห้าละ เริ่มโดดไปห้าลูมินะครับ แล้วก็ Diamond ตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบสาม บาท สามสิบ บาท สามสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ Alexandrite ก็ราคาเนี่ยทรงๆอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ช่วงแรกๆก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย ราคาอยู่ที่ประมาณนี้ต่อหนึ่งเศษนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนอยากจะทำ Alexandrite อ่านะครับ ผมเรียกมันเป็น อ่ามหาเทพแห่งอัญมณีนะ เออ ผมเรียกอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้เงิน สิบ เศษก็ประมาณเกือบ สองพัน บาท อ่ะ ตีไปนะ สองพัน บาทนะครับ ถึงจะได้มาหนึ่งเม็ด ออฟดีไม่ดีไปว่ากันอีกทีนะ แล้วผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆจะรี option ของ gem ระดับ Legendary ต้องใช้หยดน้ำตาที่เรียกว่า อ่า Lucent Tear Lucent Tear ตอนนี้ราคามาตรฐานปัจจุบันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท นะครับ แพง จะรีทีหนึ่งนี่คิดหนักนะผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าออฟมันไม่ดีจริงๆก็จำเป็นต้องรีนะ เออ นะฮะ อ่ะ นะครับ อ่ะ มาดูกันแต่ Diamond นี้มักจะไม่ค่อย ไม่ ไม่รี ไม่คุ้มรีอ่ะ ผมบอกเลย แล้วก็แต่ถามว่าผมใช้ไหมผมใช้นะ เวลาผมจะไปไถหิน <laughs> เมื่อกี้เพิ่งไถเสร็จ เออ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูนิดนึง โอ้ ผมไม่เคยพร้อมขนาดนี้มาก่อนเลยนะ วันนี้พร้อมแล้วฮะ นะครับ ไม้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่งไปนั่งไถมาเมื่อกี้ฮะ นะครับ นี่ ติด ติดเพชรไปสองเม็ด เออ นะฮะ เน้นไถอ่ะนะฮะ แล้วก็ใส่ถุงมือนะครับ ตีบวกสามของมาทินด้า ได้หินจากหกเป็นเจ็ดนะครับ อ่า ใส่ gem ไปนิดนึง เก็บปูให้หมดเลย ปูทองแดง copper สามตัวนะครับ ชุดนี้ใช้ได้นะฮะ อ่ะ แล้วก็นี่น้องอินดิโก้ที่เพิ่งเปิดได้มานะครับ ในคลิปก่อนๆนะ ตีบวกเลเวลสามใช้งานได้เยี่ยมเลยนะครับ ทำผมเก็บปูหมดนะฮะ โอเค กลับมาที่ชีตนี้นะ โอเค ผมได้มูลค่าละรวมทั้งหมดของ gem ของผมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท แต่ผมต้องบวกกับค่า transaction ด้วยเพื่อนๆ เออ นะฮะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่คือมูลค่าที่ผมได้ ต้นทุนผมอยู่ที่เท่าไหร่ เออ ผมต้องบอกงี้ว่าต้นทุนผมอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆวิ่งหา กล่องเองนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีค่ากุญแจนะฮะ ศูนย์จุดห้า ลูมิก็คือบรรทัดนี้นะเพื่อนนะนะครับบรรทัดนี้ ศูนย์จุดห้า ลูมินะครับ ก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า บาท ลืมบอกเพื่อนๆเลยว่าตอนนี้ผมคิดที่ราคาลูมิละ สองจุดสาม บาทนะ เมื่อกี้เพิ่งไปเช็คราคามาจาก Discord Crypto Rock นะ พิมพ์ price ราคามานะฮะ มันขึ้น สองจุดสาม บาทพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นค่ากุญแจนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า บาท ถ้าเพื่อนๆวิ่งหากล่องเองทั้งหมด ห้าสิบ กล่อง นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อจากเมกาแลนด์ทั้งหมดเลย นะครับ ไปซื้อจากเมกาแลนด์ทั้งหมดเลย ตอนนี้ที่เมกาแลนด์นะฮะ ราคากล่องหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสอง ลูมิ นะครับ แพงกว่าค่ากุญแจประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ลูมิ นะครับ ตีเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท นะครับ มันก็จะแพงกว่ากันนะฮะ ประมาณ สิบสี่ บาท อืม เพื่อนๆ สิบสี่ บาทนะ ค่า ค่าความแตกต่างนะ จำนวน ห้าสิบ กล่องนะ อันนี้ผมต้องบอกก่อน ห้าสิบ กล่อง จะต่างกัน สิบสี่ บาท ระหว่างเพื่อนๆวิ่งหาเอง ห้าสิบ กล่อง กับเพื่อนๆไปซื้อที่เมกาแลนด์เลยนะครับ ห้าสิบ กล่อง ต่างกัน สิบสี่ บาท ประหยัดเวลา แต่เอาตรงๆนะ ซื้อจากเมกาแลนด์เนี่ย อย่างเสียเวลา <laughs> มันซื้อได้ทีละกล่องเพื่อนๆ เออ หรือซื้อได้ทีละหลายกล่องนี่บอกผมด้วยนะ ซื้อยังไงนะครับ ต้องนั่งกดทีละกล่องฮะ เหนื่อยเลยอะ ผมเหนื่อยเลย เออ เพราะว่ารอบเนี้ยผมแบบหากล่องไม่ทัน เพราะว่าผมเปิดไปรอบที่แล้ว ยี่สิบห้ากล่อง เออ ได้เศษเพชรมาสองอัน โอ้ นะ รอบนี้ได้เปิด ห้าสิบ กล่องนะ ได้มาเศษเดียวนะ คราวที่แล้วเปิด ยี่สิบห้า นะ ได้มาสอง รอบนี้เปิด ห้าสิบ ได้มาหนึ่งนะ นะครับ สีทองได้มาจ้าเดียวนะ นะ เออ ทีนี้ถ้าร้อยกล่องล่ะ มันก็จะต่างกัน ยี่สิบแปด บาทแล้ว เออ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูแล้วกัน อยากจะแบบวิ่ง เออ ไม่ คนไม่ใจไม่ ไม่ ไม่ ไม่รีบไม่ร้อนอ่ะ ค่อยๆวิ่งไปหาไปนะครับ แล้วค่อยไป จะไปกดพงกดเพิ่มมันอีกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ผมต้องบอกเพื่อนๆว่าช่วงเนี้ยครับมันขึ้นนะครับ ตอนนี้มันค่อนข้างจะเสถียรละมาหลายอาทิตย์นะ อยู่ที่ร้อย นะครับ ร้อย คือ คือไม่ ไม่ลงไปต่ำกว่าร้อยละ มันมีลงต่ำไปกว่าร้อยอยู่สักพักหนึ่ง แล้วคนไม่ยอม ถีบมันกลับขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่น่าจะประมาณ ร้อยสิบ ร้อยแปดถึงร้อยสิบ นะครับ บาทต่อคัพนะ นะฮะ เพราะฉะนั้นมีผลต่ออะไรกับเกม Morning Moon บ้าง ต่อ transaction เพื่อนๆรอไม่ไหวหรอกครับ เขาให้ ห้า transaction ต่อวัน เพื่อนๆจะมานั่งเปิดกล่องทีละ สองสาม กล่องเหรอ อ่ะ ถ้าไหวก็เอา แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆ คือถ้าเพื่อนๆอยากทำเจมอ่ะ ผมแนะนำนะ ทำแบบผมเถอะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆรีบนะ รีบทำเจมนะ ก่อนที่ราคามันจะไปไกลกว่านี้ คือค่า transaction จะแพงกว่านี้ ราคาเศษเจมก็จะแพงกว่านี้ด้วย คือมันจะเป็น เรียกว่าผลกระทบลูกโซ่เลยเพื่อนๆ ถ้า ถ้าราคาคับขึ้นสูงกว่านี้นะ นะครับ ซึ่งผมตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะขึ้นสูงกว่านี้หรือเปล่านะ นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นสูง กว่านี้นะครับ หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆ หนึ่ง คือค่า transaction ที่สูงขึ้น นะครับ สอง มูลค่าของ gem ที่มันจะสูงขึ้น ถ้าเพื่อนๆจะไปหาซื้อ Amethyst ตรงเลย เพื่อนๆจะไปซื้อ Sapphire ตรงเลย ซื้อ Diamond ตรงเลย ซื้อ Alexandrite ตรงเลย มันจะแพงกว่านี้ เพราะว่าคนที่เขาเปิดได้เนี่ยเขามีค่า transaction ต้นทุนที่มันสูงขึ้นนะ นะครับอ่าฝากเพื่อนๆไว้ลองคิดพิจารณานะเออนะครับ ลองดูฮะไอตอน แปดสิบ บาทต่อครับเนี่ยไม่ทำหรอกผมอะ รอมันแพงก่อน ค่อยมาทำค่อยมาเปิดนะ ตอนนี้จากจากก่อนหน้านี้ transaction แล้วไม่ถึงบาท ตอนนี้บาทกว่า <laughs> นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าตกลงผมขาดทุนหรือกำไรนะครับอ่ะสมมุติว่าผมไปซื้อจากเมกาแลนด์มาหมดเลยแล้วกัน ห้าสิบ กล่อง บวกกับค่า transaction ห้าสิบ บาท อ่าค่า transaction นะเออนะครับผมตีไป ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นผมต้นทุนของผมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเพื่อนๆเนี่ยเอา ห้าสิบ รวมกับ เจ็ดสิบเอ็ด ตรงนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของผมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทจุดสามสตางค์ นะครับอ่ะก็ค่อนข้างชัดเจนนะเพื่อนนะ นะครับ ผมก็จะได้กำไรนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะครับ อ๋อผิดผิดผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วเอาไหม ลบด้วยตัวนี้นะฮะ อืมนะครับ ได้กำไร สามสิบหก บาท สามสิบกว่าบาทนะครับ ถ้าผมเอา gem ทั้งหมดนี้ไปขายนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะขายออกทั้งหมดนะเพื่อนนะ อย่าง diamond อย่างเงี้ย เออ บางคนเขาก็ไม่เล่นกันนะ ไม่ไม่เล่น ไม่ไม่ไม่ค่อยเล่นกัน เออ บางคนยกเว้นสายไถแบบผมอะคนที่เขามีโรงงานอะ แล้วก็เขาอาจจะมีกันไปแล้วด้วยไง เออ พวก diamond อะไรอย่างงี้นะ นะครับ เพราะว่าโรงงานมันออกมานานแล้ว บางคนรีบอย่างผมเนี่ย มันทำเวลาได้ดีนะเพื่อนนะ อันนี้ อันนี้ต้องแชร์กันเพื่อนนิดนึง คือผมเคยทำเรื่องเกี่ยวกับการไถหินมาแล้ว คือเวลาผมน้อยนะครับ จะไปนั่งตีบอสให้มัน drop หินอ่ะทีละสามร้อย สองร้อยกว่า จนมันครบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บางทีมันใช้เวลานานเพื่อนๆ บางทีผมเวลาผมน้อย ผมต้องการให้หินผมเต็มให้ไวที่สุด ผมก็ต้องไปไถฮะนะครับ ไถที่ map ไหนนะครับ สำหรับหินนะเพื่อนนะ ผมก็ไปไถที่นะครับ Toxic Lake เส้นทางเดินของผมนะ วิ่งก็ Toxic Lake ไป Venomous Hallow นะครับ กินตัวชิตาเกะไปด้วยนะครับ แล้วก็ไถให้หมดเลย มันจะได้ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย หินนะครับ ต่อรอบ ทีนี้ก็เล่นไม่เยอะละ ถ้า สามสี่ร้อย หินต่อรอบนะ นะครับ วิ่งแค่สอง map เนี่ย นะครับ ก็ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่ารอบหน่อยๆนะครับอืมนะส่วนถ้าไถไม้นะเพื่อนนะ ตัวผมเองผมชอบไปไถ ที่ อย่างนี้ฮะ วิ่งเข้า The Crossing ไป Follow Wood นะครับ ต่อไป Golden Grove ไปตีฟักทอง มี สอง ตัว สาม ตัวผมเก็บหมดนะครับ มันก็จะไวมากขึ้นถ้าเจอนะ ถ้าเจอ สาม ตัวนี่ยิ่งไวเลยนะครับ แต่ถ้าเหงาไปเลยนะ ผมจะเสียเวลากลับมาที่ Toxic Lake เออ เผื่อมันไปเจอไอ้อะไรนะ แหมลืมชื่อซะละนะครับ <laughs> ลืมชื่อ ไอ้ต้นไม้กินคนอะนะครับ อ่ะนะ เผื่อเจอ แต่ถ้าไม่เจอก็ตีปูนะครับ ไล่ตีปูไป ปูทองแดงไปนะครับ ก็ถ้าถ้าไม่เจอนี่จะเสียเวลา หรือบางทีกดออกเลยนะนะครับ เดินไม่ไหวขี้เกียจเดิน <laughs> นะครับ แต่บางคนก็ชอบไปไถที่ The Moon Tree เออ บางทีผมก็สลับนะ เข้า The Moon Tree บ้าง อ่า ไป Toxic Lake เผื่อมันไปเจอต้นไม้กินคนทันทีเลยบ้าง อ่า ไปสลับไปอยู่วนอยู่แถวเนี้ยนะครับ ถ้าไถไม้นะ นะครับ ก็ลองดูนะเพื่อนนะ เป็นข้อมูลนะครับ หรือใครมีไอเดียดีๆอะไรก็เข้ามาแชร์กันได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ นะครับ นี่ก็เป็นผลประกอบการสุดท้ายเนาะ อืม นะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บเศษ gem ไว้ craft เองแหละเพื่อนๆ นี่กำลังอยากได้ Amethyst อีกสักเม็ดพอดีเลยนะครับ นี่ได้มา หก ชิ้นเลยนะนะครับ มีกองอยู่เดิมอีกสักนิดนึง เดี๋ยวไปถอยจากเมกาแลนด์อีกสัก สอง ชิ้นอะไรเงี้ย เออ มา craft เพชรใหม่อีกสักชิ้นหนึ่งก็น่ารักน่าลุ้น อ่ะ โอเคครับ อ่ะ ก็เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆเนาะเพื่อนนะ ถ้าไงถ้าถูกใจนะครับ ก็นะครับขอไลค์นะครับ จากเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทาง Crypto Rock หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ